เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
โอ้โหโอ้โหโหอุดมสมบูรณ์จริงๆอันนี้ต้นอะไรจ๊ะหนู
มากระทืบโลง
โอ้โหพี่อยากได้เดี๋ยวช่วยขุดให้หน่อยนะ
<laughs>
แล้วเนี่ยต้นใหญ่ๆนี่คืออะไร
ต้นมะค่า
โอ้โหมะค่ามีมะค่าด้วยนะ
มี
โอ้โหแสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก
เป็น สมบูรณ์มากเป็นไม้ประจำต้นไม้ประจำอีสาน
อ๋อแสดงว่าน้องเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นคนที่นี่
อ๋อเป็นเยาวชนใช่ไหมเนี่ย
เป็นเยาวชน
หน้าแก่ไปนิดนึง
<laughs> อาจจะแก่ไปหน่อย
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับน้องน้องคนนี้ก็เป็นชาวบ้านที่นี่แหละเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่รู้จักอนุรักษ์ป่าโดยการพาผู้ที่สนใจคนอื่นๆใครก็ได้หรือชาวบ้านก็ได้มาดูนะครับว่าป่าชุมชนเนี่ยมันเป็นยังไงมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนมีพืชพันธุ์ขนาดไหน เป็นคนที่รู้ดีเลยใช่ไหม
พอรู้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 
อ๋อพอรู้ก็เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับของเยาวชนที่นี่ที่นี่คือที่ไหนครับ
บ้านห้วยไร่บุรพา
ห้วยไร่บูรพา
ตำบลอูบมุง
อุบมุง
อำเภอหนองวัวซอ
หนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เป็นป่าชุมชนที่เมื่อก่อนก็แห้งแล้งกระจุยกระจายถูกบุกรุกเละเทะไปหมดเลยนะครับถูกแผ้วถางทำลายไม่เหลือเลยโล้นเตียนเลยแต่ตอนนี้ก็กลับมาอย่างนี้แล้วอันนี้ก็เป็นเพราะน้องนี่เอง
เป็นเพราะผู้นำ <laughs> เป็นเพราะผู้นำ
เป็นผู้นำครับเป็นผู้นำที่นี่เป็นแกนนำสำคัญนะครับที่ชื่อว่าคุณพ่อ
ไสว
ไสวพุทธมานะครับเป็นแกนนำที่รวบรวมชาวบ้านแล้วก็พยายามปลูกจิตสำนึกให้ชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าฟื้นป่าขึ้นมาใหม่จนกระทั่งอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ พ่อไสวและน้องชื่ออะไร
ชื่อแสวง
<laughs> เป็นญาติกันใช่ไหม
เป็นญาติกัน
พาพี่ไปหาพ่อหน่อยได้ไหม
ได้
พี่อยากจะคุยกับพ่อ พ่อไสว
คุยกับพ่อหรือคุยกับลูกสาวดีเอาไหนดิ
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าพ่อมีลูกสาวหรือเปล่า ห้วยซีห้อนลายนี่พ่อจะอยู่ไสนี่
อยู่นี่อยู่นี่ แวกหน่อยแวกหน่อย
12 เว้ยเอาเจ้าเข้าไปเรียกพ่อเนี่ย
พ่อครับพ่อครับ ตาลุงคนนี้เขาอยากมาหาพ่อครับ
ครับครับครับ
ตาลุง ห้วย ว้าว พอสไว้แมนบอกครับ
ครับผมพอสบายครับ
แม่พ่อไสวครับอยากเจอพ่อมานานครับผมได้ข่าวว่าพ่อนี่ยอดเยี่ยม
ครับ
แน่เป็นคนที่มีแนวคิดยอดเยี่ยมสามารถฟื้นฟูป่าได้เลยอย่างนั้นใช่ไหมครับพ่อ
ครับครับ ก็การทำก็ไม่ทำคนเดียวก็ทำทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ
อ๋อแต่ว่าทำก็ต้องมีแกนนำหลายๆคนนะครับแต่พ่อก็เป็นหนึ่งในแกนนำที่พยายามทำให้มันสำเร็จใช่ไหมครับ
ครับต้องมีแกนนำ ครับหนึ่งในแกนนำ ครับผม
แล้วพ่อก็ทำสำเร็จด้วยใช่ไหม
ครับก็ถือว่าสำเร็จไปอีกระยะหนึ่ง
ได้ข่าวว่าได้รางวัลใช่ไหมพ่อครับ
ครับได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ
ระดับประเทศเลย
ครับผม
ที่หนึ่งเลย
ได้ที่หนึ่งระดับประเทศ
คือทั้งประเทศเราได้ที่หนึ่งเลย
ครับ
ที่ป่าห้วย
ทั้งประเทศมีป่าอยู่
ครับ
700กว่าป่า
700 กว่าป่า
ที่เข้าประกวดนะครับ
ในปีนี้ใช่ไหมครับ
ครับ 750
ครับ
ก็ บ้านของไร่ทั้งสองหมู่บ้านก็ได้รับรางวัลที่หนึ่ง
โอ
ของประเทศนะครับ
้ของประเทศเลยนะครับ
ได้รับถ้วยพระราชทาน ของ พระเทพด้วย
โอ้ ถ้าอย่างนั้นแต่ผมอยากรู้เรื่องความเป็นมาเป็นไปของป่านี่สมัยก่อนนู้นเลยนะครับพ่อเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นคุยกันเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ไปที่อื่นดีกว่า
ครับผม
วันนี้ร้านพ่อปะเนี่ย
ครับ
มันชื่อแสวงเหรอ
ครับร้าน
มันเป็นร้านนะครับ
ครับ
<laughs> มันแสบมากครับพ่อ
ครับ
มันบอกว่าผมเป็นลุง <laughs> อ่ะพ่อไปครับ
ครับผม
อย่างซื่อๆนี่ครับ
คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำ
โอ้ยเย็นสบายดีครับนี่
ครับ
เย็นสบายจนเหงื่อแตกเลย <laughs> อันนี้แม่นป่า ห้วยไร่บูรพาเปล่าครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ป่าห้วยไร่บูรพา
จริงๆป่านี้มันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะพ่อเท่าที่ผมเห็นนะ
ครับ
แต่เมื่อกี้หลานพ่อไม่รู้เรื่องเลยอธิบายอะไรไม่รู้เรื่องเลยต้นมงต้นไม้บอกผิดหมด แต่อันนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยป่านี้มันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ที่เนี่ยมันเป็นยังไงครับที่นี่ดูแล้ว
คือ ตั้งแต่แรกๆนะครับมันเป็นป่าที่ว่า
ครับ
เสื่อมโทรมมีชาวบ้านเข้ามาบุกรุกมาทำไร่ทำนา
เสื่อมโทรม
อยู่แถวๆนี้หลายๆแปลงอยู่บริเวณนี้
ครับ คือต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ไม่มีเลยใช่ไหมพ่อมันเรียนเตียนโล่งหมดเลยใช่ไหม
ครับเป็นทุ่งหญ้าไปทั้งหมดเลย
เป็นทุ่งหญ้าหมดเลย
ครับเป็นทุ่งหญ้าไปทั้งหมด แต่ก็ มีการดูแลกันแบบที่ว่าชาวบ้านดูแลกันนะใครอยากได้ตัวไหนก็จับเอาจับเอาโดยที่ว่าไม่มีกฎหมายอะไรเข้ามาก็ห่างไกลทางด้านการกฎหมายแล้วเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
508 509มีการสัมปทานป่า
ครับ ครับ
ครับสัมปทานป่ากันมาก็มีทาง ผู้รับเหมามารับสัมปทานป่าเขาก็มาตัดเอาไม้ต้นที่มันโตไป
ครับ อะไรเป็นจุดที่ทำให้พ่อรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้อง ยุติยับยั้งแล้วเนี่ย
ครับอันตรงนั้นที่ผม มาปี 2520 นะครับ
ครับ
ผมได้รับเป็นตำแหน่งสารวัตรกำนัน
อ๋อได้เป็นกำนันสารวัตรกำนัน
ในช่วงนั้นก็มีความคิดนะครับมีความคิดก็ปรึกษาหารือกับคณะกรรมการ
ครับ ครับ
หมู่บ้านแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่มีคิดว่าจะให้เป็นป่าใหญ่ถึงกับว่ามีได้รับรางวัลอะไรไม่เคยคิดตรงนั้น
อ๋อ ครับ
ก็คิดแต่ว่าอยากให้ป่ายังให้ป่าอยู่
ยัง อยู่
ให้มันมีป่าขึ้นมาเหมือนเดิมที่
ครับ
ก่อนที่ ผมเป็นเด็กเห็นป่าที่ใหญ่ๆนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้ป่าใหญ่ไม่มีแล้ว
อืม
ก็คิดว่าจะให้ป่าใหญ่ขึ้นมาเหมือนเดิมอันนี้เป็นความคิดของผม
อา
เกษตรกรก้าวหน้าใช้คูโบต้าอยู่ดีกินดี
โครงการคนรักป่าป่ารักชุมชน ร่วมสร้างวิถีการพึ่งพาป่าและชุมชนอย่างพอเพียงและยั่งยืน
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อพ่อตอนนั้นเราทิ้งท้ายไว้ที่
เขาเป็นใคร ไม่เคยจะรู้
พ่อบอกว่าเอาแล้วเว้ยเราเป็นสารวัตรกำนันละมีอำนาจละ
ครับ
เราจะต้องมาจัดการเรื่องนี้หยุดการทำลายป่า
ครับผม
แล้วต่อไปเป็นยังไงครับพ่อ
ครับต่อมาก็ มาช่วงระยะปี30นะครับ
ครับ
ปี30นี่ก็
ครับ
ป่าไม่เฉพาะตรงนี้นะครับที่อื่นที่มีชาวบ้านเข้าไปบุกรุกไป เป็นบ้านอยู่ภายในป่าในดงของเราประมาณ 10 หมู่บ้านนะครับ
ครับ 10หมู่บ้านเข้ามาอยู่ในป่าแล้วฮะ
ครับผม เข้ามาอยู่ในป่าที่เรามองเห็นนะครับใกล้ๆที่เรามองเห็นนี่เป็น10หมู่บ้าน
อ๋อครับ ครับ ฮะ
พวกผมและคณะกรรมการหมู่บ้านก็ไปเอาเซินเขาลง ไปเอาเขาลงจากป่า
เชิญก็ลง เออ
เป็น10หมู่บ้านนะครับเอาลงทั้งหมด
เออไม่มีการต่อต้านเลยเหรอพ่อ
ไม่มีครับไม่มีการต่อต้านเขาก็เข้าใจถ้าเราพูดว่าตรงนี้มันไม่ใช่ป่าของเรา
เหรอ อืม ครับ
มันเป็นป่าของป่าสงวนแห่งชาติอะไรก็ให้เหตุผลเขาเข้าไป
ครับ
เขาโอเค
เอ๊ะพ่อครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ไหมผมได้ยินมานะ
ครับผม
ว่าการที่ลุกขึ้นมาเราลุกขึ้นมาจัดการเรื่องผืนป่าเนี่ยเป็นเพราะมีการไปอบรมเรื่องรสทปด้วยรสทปคือย่อมาจากอะไรครับ
ครับ ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า
อันนี้หรือเปล่าครับเป็นตัวจุดประกาย
ครับนี่เป็นจุดประกายครับเป็นจุดประกายให้
ครับ ครับ
พวกผมและทีมงาน
ฮะ
ชาวบ้านหัวไร่ทั้งสองหมู่
ครับ
มีความกระตุ้นขึ้นมา
ครับ
มีใจรักษาป่ามีใจจะดูแลป่าคือช่วงเราอบรม
อืม ครับ
รสทปราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่านี่
ครับ
เราจะได้สาบาน
อ๋อมีสาบานด้วย
เราจะได้สาบานต่อพระบรม
อ๋อครับ
ของท่านว่า
ครับ
เราจะรักษาป่าเพื่อชีวิตอันนี้เป็นจุดประกายจุดเริ่มต้นที่เรา
อืม
จะหวงแหนป่านี้ขึ้นมาโดยพร้อมเพียงโดยการร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็
อืม
พระ และโรงเรียน
ครับ
ชาวบ้าน
อืม
อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ
ครับ
โอ้ ที่หลายเนาะพัฒนาป่าของเฮาให้เข้มแข็งยั่งยืนจังไดนะครับมื้อนี้ทั้งศูนย์ก็ได้พาเจ้าหน้าที่เพิ่นออกมา ปลูกสร้างเฮ็ดระบบวนเกษตรที่หมองเฮาที่มีที่โล่งอยู่ประมาณสัก20กว่าไร่แม่นบ่ครับอันนั้นเฮาสิพัฒนากันจังไดต่อไปทั้งศูนย์สิมาซอยนะครับ
กิจกรรมต่างๆในการนี้เขาก็มาแก้การจัดเก็บเห็ดเก็บฟืนเอามาอย่างซี่ล่ะครับ
ก็เมื่อไม่นานมานี้พ่อก็ไปรับรางวัลใช่ไหมครับ
ครับผม
รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพใช่ไหมครับ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งระดับประเทศเนี่ย
ครับที่หนึ่งระดับประเทศ
ชื่อโครงการอะไรนะพ่อกล้ายิ้มคนรักป่าป่ารักชุมชนใช่ไหมพ่อลองพูดให้ผมฟังสิว่าทำไม
คนรักป่าป่ารักชุมชนครับผม
เราถึงได้ที่หนึ่งพ่อคิดว่าทำไม
ชาวบ้านของผมดูแลแบบลักษณะต่อเนื่องไปเลย ไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนไม่ว่าหน้าแล้งหน้าฝนจะทำกันไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าไม่ต้องวันนี้มีค่าจ้างไหมวันนี้มีค่าอาหารไม่ถามถึง ตกหน้าที่ของใครคนนั้นก็ไปเรื่อยๆเราทำไปนะครับ คนไม่มองเห็นเทวดาท่านก็มองเห็น ได้รับมาจริงๆสิ่งที่เรารับมาก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจ
ครับ
ครับจะให้เป็น เงินทองก้อนมาเหอมามันก็เป็นไปไม่ได้ครับแล้วก็แค่ได้กำลังใจรางวัลทุกรางวัลมีแต่น้อยนิด จนระดับใหญ่ๆอย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นรางวัลที่เราได้รับภูมิใจมากก็ถือว่าเป็นรางวัลที่สุดยอด
ครับ
สุดยอดที่ชาวบ้านเขาได้รับมา
ถึงใครๆไม่เคยจะรู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไป แต่ฉันคนหนึ่งที่ยอมเปิดใจ หมดหัวใจ
สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ป่าชุมชนแห่งนี้มีเนื้อที่1,000 กว่าไร่นะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ดูแลรักษาป่าแห่งนี้มา 20-30 ปีแล้วนะครับมีองค์ประกอบหลายๆด้านที่น่าสนใจครับอย่างเช่นในเรื่องของสังคมก็คือมีการจัดการป่าแบบมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นสมาชิกในหมู่บ้านหรือในชุมชนนั้นมีเจ้าที่ป่าไม้เข้ามาช่วยนะครับในฐานะที่เป็น supervisor นอกจากนี้ยังมีการใช้ประโยชน์และพึ่งพิงป่าในลักษณะที่เป็นการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนนะครับคือเก็บหาของป่าในลักษณะที่ไม่ได้ทำลายแบบล้างผลาญนะครับมีการใช้ประโยชน์แบบยั่งยืนอันสุดท้ายคือระบบนิเวศนั้นเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับมีสภาพป่าที่สวยงามมีการดูแลป้องกันรักษาป่าทั้งไฟป่าด้วยตัวของพี่น้องประชาชนเองก็ทำให้ ชุมชนบ้านห้วยไร่บูรพานี้ได้รับรางวัลในระดับประเทศนะครับ
เอาล่ะครับรางวัลที่พ่อไสวเล่าให้เราฟังนะครับเป็นรางวัลที่น่าสนใจมากและตอนนี้เราก็ต้องมาคุยกับเจ้าภาพของรางวัลนี้นะครับเป็นโครงการกล้ายิ้มคนรักป่าป่ารักชุมชนนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับทำไมถึงมีแนวคิดที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ก็บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชนเนี่ยนะคะ
ครับ
เราทำธุรกิจผลิตไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญเลยทางสังคมของเราเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นลำดับต้นๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็ได้คัดเลือกที่จะทำ โครงการเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้เนี่ยก็เนื่องจากว่าเราเห็นว่าป่าไม้เนี่ยนับวันมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันว่าเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติเลย
ครับ
นะคะ เราได้ไปศึกษาข้อมูลต่างๆนะคะก็พบว่ามีแนวคิดเรื่องป่าชุมชนนะคะซึ่งเป็นแนวคิดที่ มีหลักการที่ดีนะคะแล้วก็เราเห็นว่ามันสามารถที่จะมาเป็นกลไกสำคัญในการช่วยลดปัญหาเรื่องนี้ได้
ครับ ครับ
โดยแนวความคิดหลักเลยนะคะเรานำมาจากแนวพระราชดำริของในหลวงนะคะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ป่าค่ะเพื่อใช้เป็นแกนหลักนะคะในการดำเนินโครงการนะคะ
ครับ
ให้เห็นถึงการที่ป่ากับชุมชนอยู่ร่วมกันได้อย่าง เกื้อกูลกัน
ครับ
นะคะแล้วก็ยั่งยืนค่ะ
ป่าคือหัวใจของคน คนอยู่ได้ป่าอยู่ได้ ที่ไหนมีคนที่นั่นก็มีป่าไม่มีป่า เราอยู่ไม่ได้
พ่อ ดีใจป่ะครับ
ครับดีใจครับ
ดีใจที่วันนี้ป่าของพ่อเนี่ยกลายเป็นแบบนี้ละ อุดมสมบูรณ์แล้ว
ครับ
นะแต่ว่าพ่อคิดดูสิว่าอย่างรุ่นพ่อเนี่ยรุ่นพ่อเราก็มีอายุอยู่แล้วเนาะแล้วก็เพื่อนพ่อที่เป็นแกนนำโอ้ก็รุ่นมีอายุทั้งนั้นเลย
ครับก็ไล่เลี่ยกัน
แล้วพ่อคิดว่าถ้าสมมติหมดรุ่นเราไปเนี่ยหมดรุ่นพ่อไปรุ่นเพื่อนพ่อเนี่ยแล้วทำยังไงใครจะดูแลป่านี้ต่อล่ะครับพ่อ
ครับผมอันนี้ผมมีโครงการอยู่แล้วโครงการที่เรียกว่า จะขยาย จากรุ่นพวกผมนะครับ
ครับ
ลงไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อพ่อถ่ายทอดให้เยาวชนรุ่นหลังด้วย
อย่าง ครับผม
อ๋อทำยังไงครับพ่อครับ
ก็ ชี้แนะแนวทาง ส่วนแล้วก็เข้าไปอย่างเทนวันนี้ก็มีทางนักศึกษาของโรงเรียนของเรา
ครับ
เข้ามาเป็นมัคคุเทศก์เพื่อจะฝึกสอน ให้จากรุ่น เยาวชนลงไปสู่รุ่นโรงเรียน
ครับ
จากโรงเรียนป.5 ป.6 ก็จะลงไปต่อไปป.2 ป.3 ไปเรื่อยๆมันจะถัดกันขึ้นมา
อ๋อ อ๋อฮะ
ก็ขยับขึ้นมาออกมาก็จะไปเรื่อยๆจนกลัวว่า ทุกรุ่นต้องมีส่วนร่วมในป่า
แล้ว เท่าที่ดูทุกวันนี้นะพ่อนะ เด็กรุ่นใหม่ๆในหมู่บ้านเราเนี่ยไม่ใช่รุ่นใหญ่ๆนะรุ่นเล็กๆเนี่ยเขามีความรู้สึกไงเกี่ยวกับป่าครับ
ครับผม คือ ทุกวันนี้นะครับนักเรียนรุ่นม.2 ม.3 นะครับหลังจากรุ่นเล็กขึ้นมาเติมขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยส่วนมากก็ไปแล้วโรงเรียนครับ
ครับ
เราก็พยายามจะเอาวันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย
ครับ
มาเป็นกิจกรรมภายในป่าครับกิจกรรมร่วมกับคณะกรรมการหลายๆฝ่าย ส่วนมากก็ทางเทศบาลก็จะจัดเป็นวันอาทิตย์ ศึกษาเรียนรู้
ครับ
พวก
เท่าที่ดูความสำเร็จของป่าชุมชนที่นี่นะพ่อนะ หมู่บ้านรอบๆเนี่ยเขาก็เริ่มทำตามเป็นเครือข่ายแล้ว
ครับผม
แล้วรอบนอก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 ออกไปเขาก็คงอยากจะทำตามเหมือนพ่อใช่ไหมครับเขามีการเอาแนวคิดของพ่อไปปฏิบัติตามอย่างนั้นไหมครับ
ครับผม ครับ ครับก็มันเป็น โครงการของทางอำเภออีกอย่างหนึ่ง
อืม
คือจะให้บ้านห้วยไร่บูรพาของเรา
ครับ
เป็นตัวอย่าง
อืม
เป็นตัวอย่างทางด้านป่าชุมชน
ครับ
เพราะว่ามัน ทุกอย่างนะครับ
อืม
เราก็ดูตัวของเรา ดีแล้วแล้วก็ขยายออกไป
ครับ
วงนอกพอวงนอกก็ขยายเข้าสู่วงการทางราชการเขา
อืม ครับ
ทางราชการเขาเห็นด้วยโอเคเขาก็ยอมรับจะให้ ในเขตอำเภอหนองวัวซอทั้งในอำเภอก็ประกันเลยว่าจะทำให้ได้เหมือนบ้านห้วยไร่ ทั้งอำเภออันนี้เป็นโครงการของท่านนายอำเภอ
อืม อืม อืม
อันนี้ผมก็เลยยอมรับว่าตรงนั้น ก็ดีที่ถ้าหากเป็นได้นี่ก็เป็นที่ส่วนหนึ่งที่พวกผมต้องจะขยายอยู่แล้ว
อืม อืมครับ
มีความตั้งใจที่จะขยายเครือข่ายออกไปให้ทั้ง ข้างซ้ายขวาออกไปให้เป็นแนวเดียวกันหมด
ครับ
ถ้าเราจะมาอยู่แต่เรานี่ก็อยู่ได้ก็อยู่ได้เฉพาะเราก็อยู่ไปไม่ได้ถ้าข้างเคียงไม่มีส่วนร่วมต้องข้างเคียงมีส่วนร่วมแล้วก็ทางอำเภอก็ยอมรับโอเคครับ
อืม อืม
แถวนี้ก็ทางอำเภอก็ยังหางบประมาณ
ครับ
มาฝึกรสตพเพิ่มเติมขึ้นอีกเพื่อจะเพิ่มเป็นตัวกระจาย
อืม อืมครับ ครับ
ตัวนี้เป็นตัวแรก
ที่นี่ก็เลยเหมือนเป็นป่าชุมชนต้นแบบเนาะ
ต้นแบบครับต้นแบบ
ถ้าอีกหน่อยถ้าเกิดมันขยายได้ทั่วป่าชุมชนทั่วทั้งอุดรธานีเอาทั้งอุดรก่อน
ครับผม ครับ
ทำได้แบบนี้โอ้โฮมันก็ดีมาก
ครับดี
พ่ออยากจะให้มันขยายไปถึงไหนมีความฝันว่าอยากจะไปถึงอนาคตยังไงหรือเปล่าครับ
ความฝันของผมนะครับถ้าอยากความฝันในส่วนตัวของผมอยากจะให้ทุกหมู่บ้านทุกชุมชน
ครับ
ได้รักษาป่าดูแลป่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นป่าชุมชนก็ไม่เป็นไรขอให้ดูแล
อืม อืม ครับ
ไปพร้อมๆกันกับป่าชุมชน
อืม
อันนี้จะเป็นความ ที่ผมตั้งเป้าหมายและในใจถ้าหากทุกหมู่บ้านทุกภายในจังหวัดอุดรธานีของเราเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างเดียวกันหมดโอเคป่าของเรา
อืม อืม
สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ฝนฟ้าอากาศก็ถูกต้องตามฤดูกาลอันนี้เป็นความหวังครับลูกหลาน
ครับ ครับ อืม
ก็คงจะไม่มีคำว่า แล้งมากท่วมมากอะไรไม่มีอย่างนี้อันนี้เป็นความห
อืมครับ ครับ
วังอนาคตของลูกของหลานส่วนตัวของพวกผมเองก็
ครับ ครับ
มันก็ถึงขนาดนี้แล้วจะอยู่ได้จะไปเท่าไหร่ก็เลย
อืม ยังอยู่ได้อีกนานพ่ออืม
ครับผม
<chuckles> ครับ <coughs> ป่าชุมชนนะครับป่าชุมชนทั้งประเทศไทยเนี่ยอุ้ยมีจำนวนมหาศาลนะครับแต่ว่าเอาที่ขึ้นทะเบียนแล้วนี่ก็เรียกว่าเป็นระดับหมื่นนะครับเป็นหมื่นนะครับ
ครับผม หมื่นครับเป็นหมื่น
ก็ ป่าของพ่อเนี่ยป่าห้วยไร่บูรพาเนี่ยนะครับ
ครับบุรพา
ได้อันดับหนึ่งนี่ต้องถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะครับจะต้อง
ครับผม
มีดีแน่นอนก็เป็นโชคดีของที่นี่ด้วยนะครับที่ มีเพื่อนบ้านที่ดี
ครับ
มีชาวบ้านที่เข้าใจในเรื่องการอนุรักษ์มีเด็กๆที่พร้อมที่จะสืบสานต่อนะครับ
ครับ
แล้วก็มีแกนนำอย่างพ่อไสวนะครับก็เลยทำให้ป่าชุมชนนี่เรียกว่าขึ้นแท่นขึ้นอันดับเป็นป่าชุมชนชั้นเยี่ยมของประเทศไทยเลยนะครับ
ครับ
ก็นี่คือชีวิตและผลงานของนักสู้ผู้พิทักษ์ป่าชุมชนนะครับพ่อไสว พุทธมานะครับแห่งอำเภอหนอง
ครับ วัวซอ
วัวซอจังหวัดอุดรธานีปลาเดินดินของเราครับ
สำหรับตัวของผมเองจะดูแลป่าพื้นนี้ จนกว่าชีวิตของผมจะหาไม่ ถ้าหาก ผมยังมีชีวิต มีกำลังเพื่อจะต่อต้านหรือว่าเดินทางเข้ามาดูป่าได้วันนั้นผมจะมาดูป่าจนตลอด จนผมจะมาไม่ได้ชีวิตของผมจะหาไม่ไปอันนั้นเป็นสุดท้ายของผม
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าข้าวดีดคือข้าวชนิดใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 ข้าววัชพืชและนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านครับ มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจัน1677สัปดาห์นี้ถามว่าป่าชุมชนบ้านห้วยไร่บุรพาอยู่ในจังหวัดใด 1. ชัยภูมิ 2. อุดรธานี ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปน1160 รามคำแหงกรุงเทพ 10241 ผู้โชคดี 5 ท่านจะได้รับของรางวัลจากโครงการทำดีทุกวัน DTAC เดินหน้าโครงการทำดีทุกวันผนึกกำลังมูลนิธิซีเมนไทยสุขากระดาษเพื่อบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เพราะคำคำนี้กลั่นกรองมาเนิ่นนาน ด้วยหัวใจ คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น และสิ่งนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ